เล็บขบเล็บอักเสบ เคสนี้ใจไม่แข็งห้ามดูนะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าเล็บขบชิ้นใหญ่มาก
กดตรงนี้เจ็บไหมคะ กดตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้ไม่ค่อยเจ็บ
ตรงนี้ล่ะคะ
ตรงนี้เจ็บนิดนึงครับแต่ไม่กดแรง
นี่ล่ะคะ
อันนี้ไม่เจ็บ
คือตรงนี้เจ็บที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเองต้องใจสู้นะคะ มันมันฝังลึกเนี่ย เป็นแขนงด้วย พยายามตั้งสติไปกับช่างนะคะ อย่า อย่าเอียงเท้าหนีค่ะ ถ้าเอียงหนีแล้วมันจะเข้าเนื้อ อย่า อย่าเอียงนะคะ เพราะว่าเนื้อบางมากเลย เก่งมาก ใจสู้นะคะ ช่างจะเอาให้ ให้เจ็บนะน้อย ได้รวดเร็ว
ให้เจ็บ <laughs> ให้เจ็บที่สุด
โอ้โห
หนึ่งสองสามออกขาดแล้ว โอ้ยพี่วัน
อืม
เลย
อ่า เรียบร้อยค่ะ อย่าเพิ่งสต็อกกล้องนะ อืม อย่าเพิ่งสต็อกกล้องนะ อืม